เอาตายแล้วพี่ติ๊กอ.2ไปโลตัสหมดเลย อนุบาล2พร้อมไหมคะ พร้อมไหมคะ เอาเปิดบ้าน มาถ้าพร้อมแล้วก็ รับชมการแสดงณบัดนี้เลยค่ะ
สวัสดีครับเรียกหนูว่าไอ้กราฟตรงนี้มีแต่คนเท่ๆมีแต่คนเฟี้ยวๆมีแต่คนจ๊าบๆแล้วพี่จะยังไงดีคะถ้าหนูอยากจะเลี้ยงยีราฟเคยเลี้ยงมาแล้วมันไม่เท่ไม่ใช่หนูมันไม่ใช่ตา ให้หนูร้องให้หนูเต้นให้หนูเล่นอะไรก็ได้เรียกหนูน้องเรียกหนูพี่เรียกคนดีอย่างนี้ก็ได้หน้าหนูมันก็อาจจะมึนแต่ขอโทษทีหนูไม่หนุ่มแนมบางวันมันก็อาจจะซึมแต่อยากให้รู้ว่าหนูของแท้ สวัสดีครับเรียกหนูว่าไอ้กราฟตรงนี้มีแต่คนเท่ๆมีแต่คนเฟี้ยวๆมีแต่คนจ๊าบๆแล้วพี่จะยังไงดีคะถ้าหนูอยากจะเลี้ยงยีราฟเคยเลี้ยงมาแล้วมันไม่เท่ไม่ใช่หนูมันไม่ใช่ตา ให้หนูร้องให้หนูเต้นให้หนูเล่นอะไรก็ได้เรียกหนูน้องเรียกหนูพี่เรียกคนดีอย่างนี้ก็ได้หน้าหนูมันก็อาจจะมึนแต่ขอโทษทีหนูไม่หนุ่มแนมบางวันมันก็อาจจะซึมแต่อยากให้รู้ว่าหนูของแท้ มีภาษาแบบไหนไหมงงงงงงงแงลูกกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งก้องแกน่ารักกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กก้องแกยิ้มจุ๊บกิ๊บกิ๊บกุ๊กกิ๊กก้องแกยิ้มดูหนูหน่อยถ้าคุณหนูน่ารักภาษาไหนไว้นะคะจริงๆก็ต้องมีตั้งตาม้วนแท้ม้วนม้วนม้วนแท้จ้าจ้าของแท้จริงต้องไม่ตอแหลอ้าวจ้าจ้าของแท้โอเคพอได้ถึงแม้
โอ้โหจ้าบของแท้ค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะมาค่ะชมการแสดงในชุดต่อไปเลยค่ะ นอกจากจะจ้าบแล้ว ทำซึ้งเขาก็ได้นะคะ ตกลงจ้าบของแท้ไหมคะแท้ไม่แท้คะ ไปโลตัสกันอีกแล้ว แท้ไม่แท้คะ โอเคจ้าบของแท้ค่ะของแท้แน่นอน มารับชมการแสดงในชุดต่อไปกันเลยค่ะฝึกซ้อมโดยคุณครูศิรพัฒน์ปริยานนท์นะคะก่อนที่เราจะรับชมการแสดงเรามา แนะนำนักแสดงนิดนึงก่อนนะคะคุณครูขาให้ได้แบบหายใจหายคอเนี่ยเมื่อกี้เวทีสั่นเลยค่ะพ่อแม่ค่ะ เด็กหญิงฟ้าระดาฟักตูมน้อยติมสวัสดีค่ะ เด็กหญิงวรัตยาชื่นประทุมน้องเชอลีนสวัสดีค่ะ เด็กหญิงศศิวิมลป่วนกระโทกน้องเบลล่า เด็กหญิงวรดาพรหมมานอกน้องปีใหม่ เด็กหญิงแพรวารื่นพิทักษ์น้องแพร เด็กหญิงปัญญาวีสิริวัฒนภักดีน้องอลิส เด็กหญิงวรินทร์สะบัวน้องมะเมียว เด็กหญิงมนทิราคุ้มพักน้องมีนา เด็กหญิงมีลดาภูลศิลป์น้องบีนเด็กหญิงแอมมารินแสนคุณน้องโดลา แล้วมีไหมโอเคเด็กหญิงจิรัสยาบุญปกน้องกายากายาอยู่ไหนคะเด็กหญิงยารินดาเขายาน้องน้ำหวาน เด็กหญิงพรพวิทย์เนตรเทียนทองน้องไออุ่นสวัสดีค่ะ เด็กหญิงเนรัญชลาบุญประดับน้องโกงกิ้งโอเค เด็กหญิงสุนัฐาภูมาศนาน้องอันดา และเด็กหญิงธัญวีสุริบุญน้องทันค่ะ เด็กๆขาถามอีกทีแท้ไม่แท้ ไม่ได้ยินหูช่วงนี้หูไม่ดีเพราะเข้าหลักสี่เมื่อวานแล้วหูตึงเลยเอาใหม่นะแท้ไม่แท้ รับทราบค่ะของแท้เชิญรับชมเลยค่ะเพลงอิ่มอุ่น
อุ่นใด โลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อุ่นอกอ้อมแขน ต้องการน้ำประกอง รักเจ้าจึงปลูก รักลูกแม่ยังห่วงใย ไม่อยากจากไป ไกล แม้เพียงครึ่งวัน ให้กายเรา ใกล้กันให้ดวงตา ใกล้ตาให้ดวงใจ เราสองเชื่อมโยงผูกพัน ใด โลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อิ่มอกอิ่มใจ อิ่มรักลูกเล็กน้อย น้ำนมจากอก อาหารของความอาทรแม่พร่ำเตือนพร่ำสอน สอนสั่ง ให้เจ้าเป็น เด็กดีให้เจ้ามี พลังให้เจ้าเป็น ความหวังของแม่ต่อไป ใช่เพียงอิ่มท้อง ที่ลูกร่ำร้องเพราะต้องการไออุ่น อุ่นไอรัก อุ่นละมุน ขอน้ำนมอุ่น จากอกให้ลูกดื่มกิน
กราบลงไปเลยค่ะกราบคุณแม่ของเราที่นั่งอยู่ด้านหน้านะคะ อิ่มอุ่นไหมคะ คุณแม่อิ่มใจไหมคะเดี๋ยวก่อนคุณครูไม่แน่ใจว่าคุณพ่อคุณแม่ไปโลตัสกันหมดแล้วหรือยังอิ่มใจไหมคะ ก็บอกแล้วเมื่อวานนี้เข้าหลักสี่หูตึงอิ่มใจไหมคะ โอเคค่ะเอาค่ะเด็กๆคะลุกขึ้นยืนเลยค่ะมาเรามารับของรางวัล ที่คุณแม่เตรียมคัดสรรให้อย่างดีเลยนะคะ ถ่ายภาพกับคุณแม่ด้วยนะคะเชิญเลยค่ะ เชิญคุณแม่ด้านหน้าเลยนะคะคุณพ่อมาถ่ายรูปให้ได้เลยค่ะคุณพ่อค่ะ ภาพความประทับใจนะคะ วันหนึ่งภาพนี้จะมีความหมายมากๆเลยค่ะผอ.เชื่อแบบนั้นนะคะ ฉะนั้นถ่ายไว้เยอะๆค่ะถ่ายไว้เยอะๆเลย หนึ่งภาพที่จะมีคุณค่าสำหรับ เด็กๆมากๆเลยค่ะ
แม่ เราเฝ้าโอละเห กล่อมลูกน้อยนอนเปลไม่ห่างหันเห ไปจนไกล เมื่อเล็กจนโตโอแม่ถนอม แม่พายพร้อมยำเกินจะรักลูกปันดวงใจ เติบโต เล็กจนใหญ่ นี่แหละนะอะไรไม่ใช่ได้นะเพราะค่าน้ำนม
โอ้โหของรางวัลน่ารักมากๆเลยนะคะ บางท่านคุณแม่ ทำกับมือมาเลยนะสวยมากๆเลยค่ะ
น้ำนม
สวยเหมือนคุณแม่ในวันนี้เลย
จะมีอะไรเหมาะสม
เด็กๆอย่าลืมขอบพระคุณคุณแม่นะ
แม่จ๋า
ของแต่ละชิ้นเนี่ย
ถึง
ต้องไปทำงานหาเงินนะถึงจะซื้อได้ไม่ได้มาง่ายๆนะ
เป็นน้ำนมให้ลูก
คุณแม่คะถ้าคุณแม่ถ่ายภาพแล้วมอบของแล้วคุณแม่อย่าเพิ่งจูงเด็กลงจากเวทีนะคะคุณแม่มานั่งตรงนี้ก่อน นะคะเพราะเด็กๆเขาจะต้องไปรับดอกมะลิกับถุงผ้าแม่จ๋ามานั่งรอเลย พอสัญญาค่ะว่าจะให้เขาตามหาแม่จ๋าให้เจอถึงแม้ว่าวันนี้จะสวยกันเหลือเกิน สวยจนลูกจำไม่ได้เลย
จนสิ้น หยดหนึ่ง
เอาละค่ะเด็กๆจ๋า
แค่ไม่สิ้น
รับถุงผ้า และดอกมะลิมานั่งลงตรงหน้าคุณแม่ รอทำพิธีกราบคุณ